อีกรอบนึงพี่น้องอีกหลายๆรอบเลยมากินโจ๊กนะแม่ตู้เด้อเพราะว่าอ่าโจ๊กไก่เนาะก็สั่งเพิ่งสั่งเขามาโจ๊กไก่โจ๊กหมูแล้วก็โจ๊กกุ้งนะคะในซองนั้นเพิ่นก็สิมีมีขัวให้นะนี่มีขัวให้นะคะแล้วมากินกันเฮ็ดเรียบร้อยละมาเลยค่ะมาเลยมาเลยนี่อันนี้เราก็จะโรยใส่ไข่น้ำเนาะอันนี้แม่ตู้เอาอันบลูเบอร์รี่มาใส่น้ำนะสูตรใครก็สูตรใครอะลองดูอ่าอันนี้ก็คือมีกรอบจ้วงเลยมาเด้อพี่น้องกินกับบลูเบอร์รี่นี่เบิ่ง อืม ทำไมต้องเหมือนใคร กินโจ๊กกับบลูเบอร์รี่ แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ะ อืม เดี๋ยวแม่ตู้ก็ขอลาไปกับโจ๊กถ้วยนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่ กินฮอดเบิดสุผู้สุคนแม่ตู้ก็สิไปหาคือเก่าละและก็จะชมจบคลิปนะคะ ขอความร่วมมือพี่น้องก็ สามนาทีเด้อค่ะเด้อ เป็นอย่างต่ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกันสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย